ภาวะโลกร้อนหรือ global warming หมายถึงการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศใกล้พื้นผิวโลกและน้ำในมหาสมุทรในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา อากาศใกล้ผิวดินทั่วโลกโดยเฉลี่ยมีค่าสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ องศาเซลเซียส ซึ่งคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติได้สรุปไว้ว่า จากการสังเกตการณ์การเพิ่มอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกที่เกิดขึ้นประมาณตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่อนข้างแน่ชัดว่าเกิดจากการเพิ่มความเข้มของแก๊สเรือนกระจกที่เกิดขึ้นโดยกิจกรรมของมนุษย์ที่เป็นผลในรูปของปรากฏการณ์เรือนกระจก ปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่าง เราลองมาฟังความคิดเห็นของนักวิชาการมุสลิมดูสิครับว่าภาวะโลกร้อนคืออะไร
เป็นที่น่าสนใจว่าเรื่องภาวะโลกร้อน และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโลกร้อนอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย เราเพิ่งจะฮือฮามาเป็นเวลาไม่กี่สิบปีนี้เอง ยกตัวอย่างเช่นน้ำทะเลจะเอ่อสูงขึ้น ลมจะกระพายุจะกระโชกแรงจะมีแผ่นดินไหวกันบ่อยๆ แต่ที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมเราเพิ่งพูดมาเป็นเวลาไม่กี่สิบปีนี้เองแต่ว่าศาสนาอิสลามได้กล่าวถึงเรื่องนี้เป็นเวลาพันกว่าปีมาแล้วนะครับ พันสี่ร้อย กว่าปีคืออิสลามได้บอกชัดเจนว่าในยุคปลายของอวสานของโลกนี้จะมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นบ้างน้ำทะเลจะเอ่อสูงขึ้นอันนี้พูดชัดเจนในคัมภีร์อัลกุรอานพายุจะกระโชกแรงแล้วก็ด้วยความถี่มากขึ้นนะครับจะเรียกว่าเกือบทุกวันหรือทุกเดือนก็ว่าได้นอกจากนั้นแล้วก็จะมี แผ่นดินไหว แรงแล้วก็เกิดหลายๆแห่งในโลกนะครับอิสลามพูดสิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก่อนจะอวสานของโลกคือศาสนาอิสลามเหมือนกับศาสนาอื่นหลายศาสนาเชื่อว่าโลกเราจะถึงกาลปวสานในที่สุดนะครับและก่อนที่จะถึงกาลปวสานนั้นน่ะมันจะเกิดสัญญาณอะไรหลายๆอย่างทีเดียวทั้งสัญญาณในแง่พฤติกรรมของมนุษย์สัญญาณที่เป็น ปรากฏการณ์ในทางสังคมและก็สัญญาณที่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นในขณะที่คนอื่นเนี่ยยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนี่นะครับว่าสิ่งต่างๆนั้นมันจะเกิดขึ้นมาจริงแต่ชาวมุสลิมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพราะว่าเชื่อคัมภีร์คัมภีร์นี่เป็นวจนะของพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อพระผู้เป็นเจ้าพูดผ่านคัมภีร์แล้วนี่นะครับมุสลิมก็ไม่มีทางอื่นนอกจากเชื่อโดยดุษฎีว่าสิ่งที่ คัมภีร์ได้พยากรณ์ไว้นั้นจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับนี่คือทัศนะของอิสลามที่เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนครับท่านผู้ชมที่เคารพ